สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านและสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ ด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับ เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข2ลงท้ายเลข2นะ เลข2คืออะไร ลงท้ายด้วยเลข2มันมีเบื้องหน้าแล้วก็มีเบื้องหลัง เลข2คือมันไม่ได้มีแค่อย่างเดียว มันมีต่อหน้า มันมีลับหลัง มันมีเบื้องหน้าเบื้องหลัง เพราะเลข2เพิ่งผ่านมาจากเลข1ใช่ป่ะ เลข1คือวางแผนรู้แล้ว เลข2เวลาเรารู้แล้วเนี่ย เป็นยังไง เวลาเรารู้แล้วเราก็เก็บเป็นความลับ เลข2จึงแปลเป็นคนที่ค่อนข้างจะข้างนอกเป็นแบบหนึ่งข้างในเป็นแบบหนึ่ง เห็นไหมเบื้องหน้าเบื้องหลัง เมื่อไหร่ที่เราต้องการในสิ่งที่เราอยากได้การทำงานภายในจิตใจเริ่มแล้ว เพราะว่าเราเพิ่งผ่านประสบการณ์เลข1มาแล้วใช่ไหมเรารู้แล้วว่า ถ้าเราอยากได้เราต้องร้องไห้ ถ้าอยากได้เราต้องดิ้น ถ้าอยากได้เราจะต้องหาทุกวิถีทางทำมาเพื่อให้ได้ใช่ปะ นี่คือเลข2จะบอกว่าเจ้าแผนการไหม มันก็ไม่เชิงเจ้าแผนการเพราะว่า เราอยากได้นี่เราก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มาไง ด้วยขั้นตอนโดยวิธีด้วยกระบวนการอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าเราผ่านการเรียนรู้มาแล้วว่าถ้าเราทำแบบนี้เราจะได้แบบนี้นะ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้เลยเราก็จะไม่ได้ผลแบบนี้เลย นี่ไงมันผ่านการเรียนรู้มา คนที่มีเลขบัตร ลงท้ายด้วยเลข2แน่นอนว่ามีความเป็นไฮพิเทรดอยู่ในนี้ เป็นผู้ที่มีความอยากได้มีความต้องการแต่ไม่เปิดเผย เป็นคนที่ซ่อนคม ซ่อนกล ปิดบัง แบบแนบเนียน โอเคไหม แต่ก็ไม่ใช่ข้อเสียนะมันก็เป็นข้อดีใช่ไหมล่ะ ภายนอกดีแต่ภายในใจเราเป็นอย่างไร แต่ไฮพิเทศบอกว่าถ้าคุณไม่ทำกับฉันก่อนฉันก็ไม่ทำกับคุณหรอก ใช่ไหมเบอร์2เราต้องยืมคำพูดหนึ่งมาจากภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง คุณให้น้ำใจจากเราเราก็ให้น้ำใจกลับคืน คุณให้อาวุธเราเราก็ให้อาวุธคุณกลับคืน เห็นไหมนี่คือเบอร์2 เบอร์2เป็นเลขที่มีเสน่ห์ เหนี่ยวนำผู้คนให้เข้ามาหาคุณ เพราะว่าอะไรล่ะ เพราะว่าคุณมีเสน่ห์ไง เลข2ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้หญิงและผู้ชาย Justice Justice ก็เป็นไพ่ใบหนึ่งที่มีพลังงานของเลข2อยู่ในนี้ Justice หมายเลข11 1บวก1เป็น2ภายนอกเห็นนิ่งๆแต่ภายในใจนั้นล้วนแล้วแต่คิดวางแผนจัดการอยู่ภายในใจ แต่ภายนอกยังไม่แสดงอะไรให้ใครเห็น Justice ใช่ปะ เป็นผู้เหนี่ยวนำให้คนอื่นเข้ามาหาเพราะว่ามีเสน่ห์ใช่ มีเหตุมีผล ละเอียดรอบคอบไหม มีเป้าหมายมีความฝัน เป็นผู้ให้โอกาสคนเสมอ คนที่มีเลขบัตรลงท้ายด้วยเลข2มักจะเป็นคนใจดี เป็นคนให้โอกาสคนเป็นคนที่จิตใจดีนะแต่การให้โอกาสนั้นนะ มันมีบางอย่างซ่อนอยู่ในนั้น ใช่ปะล่ะก็บอกว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังไง Judgment โอกาสไม่ได้มาง่ายๆแต่มันมาด้วยข้อตกลงไงใช่ไหม Judgment หมายเลข20 20ก็มีเลข2อยู่ภายในนี้ การได้มาก็ไม่ได้มาเปล่าๆนะมันมีข้อแลกเปลี่ยน คุณให้อะไรฉันฉันก็ให้แบบนั้นกับคุณ ใช่ไหมเบอร์2นะ เรามาดูต่อครับ2ไม้ ทำต่อเนื่อง ทำเรื่อยๆสม่ำเสมอ ไม่ได้ทุ่มเทมากนะแต่ให้เรื่อยๆลักษณะของการทำงาน ก็มีมาต่อเนื่อง ได้มาเรื่อยๆมีมาสม่ำเสมอเห็นไหมสองไม้ ถ้าเป็นเรื่องของการงาน ไม่ได้เน้นเยอะนะ เน้นน้อยๆแต่มาบ่อยๆ สองเหรียญเช่นกันครับ มาน้อยๆแต่ก็มาบ่อยๆมีใช้ไม่ขาดมือ มาสม่ำเสมอสองเหรียญ เห็นไหมล่ะ สิ่งดีๆสิ่งพิเศษ เบเนฟิตผลประโยชน์มีมาเรื่อยๆไม่ขาดสาย ไม่ได้มาเยอะ แต่ก็มีพอใช้อยู่ สองดาบครับ สองดาบ คุณให้อะไรฉัน ฉันก็ให้แบบนั้นกับคุณจริงป่ะ คนที่มีเลขบัตรเลข2นี่บางครั้งเห็นข้างนอกดูใจดีนะ แต่อย่าให้ร้ายนะ <laughs> ร้ายกลับคืนมานะร้ายมาร้ายกลับนะครับ ไม่โกง สองถ้วยครับ แน่นอน ใครๆก็อยากจะมาคุยด้วย เพราะว่าอะไร คุณมีเสน่ห์ เพราะฉะนั้น สายสัมพันธ์จึงมีความเกี่ยวโยง เกี่ยวข้องกับคนที่มีบัตร คนที่มีเลขบัตรลงท้ายด้วยเลข2 ทุกอย่าง มันมีความเขาเรียกว่ามีความต่อเนื่องด้วยสายสัมพันธ์ งานที่ทำต่อเนื่อง เงินที่ได้ต่อเนื่อง การตัดสินใจแบบต่อเนื่อง ความรัก การเข้าหาจิตเมตตา ความห่วงใยอารมณ์ มันเป็นการสืบเนื่องอารมณ์มา อย่างสองดาบเนี่ย อยู่ๆจะมาให้สองดาบไม่ได้นะ คุณต้องให้อะไรเรามาก่อนนะ เราถึงจะให้สองดาบกลับคืน ถูกปะ การเงินก็เหมือนกัน เพราะว่าคุณมีเสน่ห์ ไปทำอะไรก็แล้วแต่ค้าขายทำอะไรก็มี เงินไหลเข้ามาเรื่อยๆ คนก็อยากจะใช้บริการของคุณ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณ คนที่มีเลขบัตรเลข2มีเสน่ห์ คุณใจดี ใช่ป่ะ อัธยาศัยใจดี เวลาคุยด้วยสองถ้วยไหม มันมีความประทับใจ ว่าอยากจะได้งาน อยากจะทำงาน ก็มีสายสัมพันธ์ที่ดีกับเจ้านายกับเพื่อนร่วมงาน มักจะได้งานใหม่ๆมาเสมอ เขาเรียกว่าอะไร connection คนที่มีเลขบัตรลงท้ายเลข2แคร์ความรู้สึกและใส่ใจมากเป็นพิเศษ High Priestess ไหมดูแลใส่ใจเอาใจใส่เข้าใจไง เพราะ High Priestess รู้ว่าอะไรเป็นอะไร รู้แบบนี้ดี รู้แบบนี้ไม่ดี จึงเข้าอกเข้าใจ คนที่เจอกับเหตุการณ์เดียวกัน อยากจะขายของอร่อยให้กับคนกิน คนกินเขาจะได้มีของอร่อยอร่อยบริโภค คนกินได้กินของอร่อยเขาก็ให้เงิน กับคุณ เพราะว่าคุณทำของอร่อยให้เขากิน คุณเป็นคนใจดีอัธยาศัยดีร่าเริงแจ่มใส ใครๆก็อยากจะเข้าหาคุณเลข2คุณคือผู้ทำให้คนอื่นมีความสุข ไม่เพราะว่าดังนั้นนะ คนที่มีเลขบัตรลงท้ายเลข2อะ ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหน ที่นั่นมักจะมีความสุขเสมอ คุณจึงเหมาะที่จะทำงานประเภทงานบริการ งานที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ความรู้สึก งานศิลปะงานดนตรีงานการแสดง คือมันทำให้รู้สึกดีอะ ด้วยความเป็นไฮบิเทตเองอะมันมีความอ่อนโยนมีความสง่างาม มีความสวยงามอยู่ในนั้น เลข2ลงท้าย มักเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีอยู่เสมอคุณจะให้โอกาสทุกๆคนคุณจะไม่ไปมองถึงความผิดพลาดในอดีต คุณจะไม่ค่อยมองเลยว่าเขาเป็นยังไงมาก่อนแต่คุณพร้อมที่จะให้โอกาส แต่อย่าทำแบบนี้กับฉันนะ ฉันเอาคืนนี้หนักกว่าเดิมนะ ใช่ไหมเลข2เลข2มักจะเป็นคนที่คิดมาก คิดมากไหม เพราะว่าอะไรถึงคิดมากเพราะว่าเรา ห่วง ทำไมถึงห่วงล่ะเพราะเราเข้าใจในความรู้สึกเขาเราใส่ใจคนทุกคนที่อยู่ในชีวิตของเรา คิดมากว่าแม่จะมีเงินไหม ลูกไปโรงเรียนเงินจะพอไหม คิดถึงพ่อจะเหนื่อยไหมคิดถึงสามีสามีจะเป็นยังไงเนี่ยมันคิดถึงทุกคนเลย เพราะว่ามันเอาใจไปใส่กับทุกๆคนบางครั้งนะครับ คนอื่นๆเขามักจะมองคนที่มีเลข2ว่าไปจู้จี้จุกจิก ไปเซ้าซี้ไปอะไรเงี้ยจริงๆเขาเปล่าเขาห่วงใย คนห่วงใยเขาจะทำยังไงล่ะก็ต้องไต่ถามความรู้สึก ดูแลเอาอกเอาใจ แต่บางครั้ง บางคนไม่ชอบอันนั้นก็เรื่องของเขาไป แต่ถ้าใครรู้จักกับคนที่มีเลขเบอร์2คุณจะมีรอยยิ้ม คุณจะมีความประทับใจคุณจะมีความสุขที่ได้อยู่ร่วมกับคนคนนี้ โอเคไหมครับ จบแล้วนะครับกับคนที่มีเลขบัตรลงท้ายด้วยเบอร์2เลข2นั้น เป็นเลขที่เหนี่ยวนำโชคชะตามีเสน่ห์ ใครเห็นอยากจะคุยด้วยใครเห็นก็อยากจะคบอยากจะรู้จักเลข2มักมีสายสัมพันธ์บางๆเชื่อมโยงระหว่างกัน ตัดขาดยาก ตัดออกยากเอาออกยาก เพราะว่ามันมีสายสัมพันธ์บางๆเชื่อมโยงกันและกันอยู่ เบอร์2จึงเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับการได้มาการไหลมาการมาอย่างต่อเนื่อง เป็นเรื่องของความหวังกำลังใจ เป็นเส้นบางๆที่ทำให้รู้สึกว่ามีพลัง จบแล้วนะครับ ขอให้ไพ่ทาโร่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ